ป้ายอะไร
ฮะ
เขาเอาอะไรอ่ะ
เสื้อยีนบางชาย ป้ายจรวดป้ายจรวด
ฝั่งโน้นไหม
ตำรวจฝั่งนู้นหมดเลย ขอรถเข็นสักคันเถอะ
เอา BMW ให้พี่เจนไปเปิดประทุน
ขอรถเข็นคันนึง
เองรีวิวอะไรอยู่เปล่าเนี่ย
ไหมพรมแฟชั่นค่ะ
บูธล่ะบูธมี
รีวิวไปแล้วเมื่อกี้
เปิด
โอ้ยอยู่นี่พี่แต่รีวิวแล้วนะเมื่อกี้
ไปพี่เจนไปกับพี่เมฆ
สองครับ สองครับผม ลูกเดียวครับผม แต่เดี๋ยวต้องได้ไปยกด้วยนะ
เก่งสุดๆเลยนะคะลูกค้าใหม่กันด้วย
ยีนบางรวมชายหญิงหรือว่า
ไม่มันแยกกระสอบ สวัสดีจ้า ลงใหม่ๆเมื่อเช้าพี่ ตัดเลยครับ
เอาป้ายไหน
เคยเอาป้ายอะไรไป
ต้องหมดมีจรวดกับกระทิง
ผู้หญิงเสื้อผู้หญิงมี เสื้อไหมพรมแฟชั่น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 ป้ายกระทิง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  หิวข้าวมากเลยวันนี้ นี่ป้ายนี้นะคะ เป็นไหมพรมแฟชั่นค่ะคุณพี่ ปีที่แล้วขาย 3,900 ปีนี้ไป 2,900 พอจ้า เดี๋ยวเรามาชมกันนะจ๊ะ โอ้โหเนี่ย มันจะเป็นไหมพรมที่ไม่บางเท่าคาร์ดิแกนนะคะพี่ หนากว่านิดหน่อยเนาะ เป็นแบบไหมพรมแฟชั่นนะคะพี่ งานเมกา
อเมริกาน้องอเมริกา
เป็นไหมพรมแฟชั่นอุ้ยซาร่า ลูกค้าซาร่าสีนูด สีสวยจังเลยอ่ะ เปิดไฟให้หน่อยอะไร ไหมพรมแฟชั่นนะคะรุ่นนี้ ทำไมโปรทุกอย่างเลยปีที่แล้วขาย 3,900 อหย่างอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ตายแล้วเธอ
ไม่พอว่ะ
อะไรไม่พอ
อุ้ยลูกค้าพรุ่งนี้เช้าได้ไหม
โอ้โหป้ายห้อยอีกแล้วอ่ะ
ค่ะจะเอา15 ลูก
เอาอะไร15 ลูก
เอากางเกงสก๊อต
เอ้ยได้ขึ้นรถมาเปล่าวันเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรส่งพรุ่งนี้เช้า
ไม่ เธอไม่ได้สั่งนะ กางเกงสก๊อตอะ
ไม่กางเกงเอวยืดเหลือง 10กางเกงสก๊อต5
อ๋อ
15 ลูก
เออได้ อุ๊ยป้ายห้อยอีกแล้วคุณพี่อุ๊ยงานสะอาด โอ้ยอะไรเนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว ป้ายโอ้โห พี่ไม่ได้สตอ
อุ้ย ทำไมใหม่จัง
ไม่ดูป้ายดิ
เนี่ย
เฮ้ย ป้ายอีกแล้ว โอ้ยให้ลูกค้าดูใกล้ๆก่อน จะหาว่าโกหกรับลูกรีวิวได้ค่ะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวให้ลูกค้าดูใกล้ๆเลยพี่เราไม่ได้โกหกนะ
โอ้ยทำไมมันใหม่อย่างเงี้ยล่ะ
ป้ายห้อยดูป้ายดิ
เป็นแบบบางตัวเป็นคลุมยาวนะสวยนะ
เฮ้ยป้ายจ้าดูค่ะดูความฮารุฮาราป้ายห้อยโอ้โห
อุ้ยเธอ
ในมือมุกก็ป้ายห้อยอีกอ่ะ
ไม่เราผ้าแบบใหม่เลยดูดิ
ผ้าใหม่มากลูกค้า เอาหัวมุกเป็นประกันนะคะลูกนี้
หัวอีกแล้ว
เดี๋ยวคุณพี่ รับรีวิวเดี๋ยวใครขออนุญาตปักหมุดก่อนนะคะเดี๋ยวแจ้งได้ที่บัญชีใจเย็นๆพี่
ใจเย็นก่อนนะ
เดี๋ยวเจอ
ดู
มีเยอะไหมมีเยอะคุณพี่เพิ่งลงเมื่อเช้าเลย
โอ้ย
งานใหม่นะคะใหม่จริง เอาหัวมุกเป็นประกันนะคะถ้าไม่ใหม่พี่เอามีดมาฟันหัวเลย มุกเธอยื่นหัวออกมารอเลย
บอก บอกล่วงหน้านะ มาวันไหน
ป้ายห้อยอีกแล้วอุ้ย เปอร์เซ็นต์ป้วนเสียคิดให้ 10% บวกลบเหมือนนะอุ้ยทำไมห้อยขนาดนี้วะ
ดูสิ
เฮ้ยปังอ่ะ อุ้ย ดูป้ายดิเหมือนพูดแล้วเหมือนโกหก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นไหมพรมแฟชั่นพี่ผ้าไม่หนามากนะแบบกำลังดีป้ายอีกแล้ว
ใหม่ด้วยอ่ะ ก่อนหน้านี้
ป้ายอีกแล้ว
<coughs>
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะ
คือป้ายแบบ
เก๋อะ เนี่ย
อุ้ยตัวนี้แบบ ฮารุฮารางานคลาสไซส์มีเยอะนะคะ ป้ายกระทิงคือจึ้งมาก
คือจึงจร
จึ้งมากจิริงๆแล้วแบบอารมณ์เจาะมาก
ง <laughs> อะไร
อารมณ์เจาะมากทุกคน
ภาษา
โอ้ยดู ภาคเหนือใครแบบหนาวแบบจะตุยไหมคะ
ดูกัก นี่กัก
หนาวแบบจะตุย
หนาวจะตุยอยู่แล้ว งงมากทุกวันนี้ภาษา
พี่ถ้าวันนั้นอะ
ต้องตามไม่ทันนะพี่
ไปซื้อของในอินสตาแกรมเขาคุยกันอะ หนาวจะตุยอยู่แล้วค่ะ ฉันก็เอ๊ะอะไรวะมุกเขาบอกหนาวจะตุย
เธอแก่แล้วไงสาววัยรุ่นเธอ
คือแบบไม่ทันพี่ตอนนี้อุ้ยน่ารักเขียวเหนียวซับ
ลูกฉันเนี่ย ลูกฉันนะ
เดี๋ยวนี้ต้องถามลูกมุกแล้วนะ TikTok เล่นเป็นนะ8
พูดอะ
ขวบ
พูดตามหมดแล้วอะแบบพูดภาษาแบบ
วิไปหอยอีกแล้วพูดว่าอะไรน้องพูดอะไรบ้างนะ
ภาษาแบบ เขาจะพูดแต่ภาษาเนี้ยแหละ ภาษาแบบ
แม่งือ
อวตารเออ
งือ
แม่งื้องาแง งงไปหมด
แม่ก็งงมากเลยลูกงืออุ้ยดูป้ายดิพี่
แงงื้องา
แง
งุย
งับ แม่อะไรนะแม่จะถึงบ้านหรือยังงับ
เออ
โอ๊ยป้ายอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมุก
ทุกวันนี้
มันจะเกินไปแล้วนะ
ไม่มันก็คงเป็นแบบงานโละไง
มันจะป้ายแบบป้ายเยอะเกินไปปะ
งานโละสต็อกไงเธอ
คลาสไซส์นะไหมพรมแฟชั่นนะคะ
อุ้ย
แฟชั่น ป้ายเยอะ
โอ้ยน่ารักเนาะ
น้องแบบน้องเป็นแฟชั่นน่ารักน้องเป็นงานเมกาคลาสไซส์นะคะ คลาสไซส์ คือจึ้งจริงค่ะพี่
เบียร์ อายะ โอ้ฉันชอบสีนี้
จึ้งมากเลยเนาะ โอ๊ยน้องมีแบบเป็นกงเป็นกั๊ก
ฉันชอบสีเหลืองนี้ละมุนฉันชอบฉันเห็น
ละมุนคือป้ายเธอดูป้าย
ฉันเห็นสีเหลืองแล้วฉันชอบนะแต่แบบ สีผิวฉัน
ป้ายแทบทุกตัวเลยว่ะ
ไม่เอื้ออำนวย
แต่เธอเป็นคนที่ขาวมากเลยนะ
ใช่เมื่อก่อนอ่ะฉันค่ะ
นี่ฉันนึกว่าเธอเป็นคนเกาหลีนะจริง
นี่ฉันโดนไฟลวกมา
ๆแดดเผาหรือเปล่า อุ้ยป้ายอีกแล้ว
ฉัน
เฮ้ยพี่
โอ้โห
ทำไมคือปังคือปัวคือปังคือลังการงานดาว ดาวล้านดวง
ดาวแปดดวง
เอ้ย8 ดวงน้อยไปล้านดวง
อลังการงานสร้าง
โอ้ยซาร่าอีกแล้วจ้ะ ใครจะสั่งได้เลยนะช่วงนี้คือขายดีมากนะคะพี่
ไหมพรม
คือเราขายเนี่ย เราอ่ะไม่ได้บวกลูกค้าเยอะนะ
กำไรน้อย
กำไรน้อยเราเน้นขายเอาหน้าพี่แบบให้แบบออกเยอะๆอ่ะกำไรช่างมันนะคะเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่
10 20 30 40แล้วก็บอกอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะเราแบบเอากำไรน้อยมากลูกค้า บางคนนี่เพิ่มราคาแล้วนะเธอขายดีๆอย่างนี้บวกจนแบบตาแตกหัวแตกไปเลย
เออ
เราไม่นะคะเพราะว่าเราเน้นให้ลูกค้าเราแบบ ขายเร็วอะลูกค้าต้นทุนต่ำๆลูกค้าก็ขายเร็วลูกค้าก็รีบกลับมาซื้อใหม่นะคะ
เนี่ยดูดิน่ารักไหมเธอไปทะลงทะเลนี่
ใช่ได้ผู้ชายกลับมาแน่นอน
ได้ฝรั่ง
ขึ้นชื่อกระทิงสุดจัดค่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะคุณน้องแม่ค้ามีคลุมเท้าไหมไม่มีค่ะพี่คลุมเท้าไม่มีจ้ะ
มีอะไรนะ มีอะไรนะ
คลุมเท้าเด็ก
อ๋อ
คือจุ้งมากเลยอ่ะเธอ
ดูดิน่ารักอ่ะ อืม
ตัวนี้คือแบบ
บางตัวเป็นแบบมีแบบคอ
เลิศน่ะ คุมแบบยาวเนาะ
เออคุมยาวมี
สลึงสลับกันไปพี่เอ้ย
หมวก อะไรวะเนี่ย
ราคา 2,900 พอพี่กิ่งแก้วปีที่แล้วขาย 3,900 นะป้ายเนี้ย
อือหือ
ปีนี้คือรวยแล้วนะคะก็ราคา 2,900 พอขี้เกียจนับตังค์นะคะ
รวยแล้วแถมฟรีไปเลยดิ ลูกค้าบอกรวย
คุยได้ทุกเรื่องเรายกเว้นเรื่องเงิน เอาไหนบอกรวยไง อ่ะคนถามพูดไม่เข้าใจไง
รวย
เหมือนแม่สิตังไงอ้าวคนถามไม่เข้าใจไงเนี่ยคนถามพูดผิด ป้ายห้อยอีกแล้ว ราคาตัวเท่าไหร่ขายยกกระสอบคุณพี่ 2,900 มาเอาไปเลยเกือบ200ตัว มีทุกสี ใครซื้อของโกดังเราคือรวยทุกคนปังทุกคนซาร่าอีกแล้วจ้า โอเคโอเค พี่แม่เอานี้ไป
โอ้โห ดูป้ายห้อย อะไรห้อย สีชมพูนมหวานเจี๊ยบ
อุ้ยหิวเลยอ่ะหิวนม
เนี่ยดูดิน่ารักไหมตัวเนี้ยเธอ
เย็น หิวข้าวมาก คือแฟชั่นน่ะพี่คือจุ้งมากเลยเขาจุ้งหรือจึ้งวะ
จึ้งจึ้ง
เอาเหรอ แล้วจุ้งอ่ะ
จุ้งนั่นน่าจะเป็นกุ้ง
เอาเหรอ <laughs> แก๊ปค่ะ รับหนึ่งกระสอบได้เลยพี่กิ่งแก้วทาง inbox เลยนะจ๊ะใครจะรับก็รับมาจ้า
นี่จ้ะเธอดูป้ายห้อยแล้วคุณนายอย่างเงี้ย เธอดูป้ายนางดิ
โอ้โห ทำไมใส่แล้วเหมือนเศรษฐีดูไบเลยอ่ะทุกคนนึก่ว่าคนรวย
ใช ใส่แล้วรวยมหาศาล ทุกวันนี้นะมีแต่คนรวยๆนะเนี่ยเดินสวนกันนะ
โอ้โห ใช่ค่ะทุกวันนี้เป็นคนรวยๆ
เมื่อวานลูกค้ายังจะโอนให้40 ล้านเลยไม่เห็นเหรอ
โอ้โห
<laughs> กระโปรงยีน 2 ลูก
โอ้ โห
4,000 ลูกค้าบอกจะโอนให้40 ล้านแล้ว
ลูกค้าก็รวยคนขายก็รวยตายแล้ว
เออ
รวยกันทั่วประเทศอุ้ยนี่ไงนี่ไง
รวย
เขาฮิตฮิตอ่ะ
เออกำลังฮิตไงเนี่ย
นี่นี่กำลังฮิต
พี่ใส่เลย ใครใส่ก็รวย ใครใส่ก็ขายดีอะ
ไม่แล้วคือทำไมมันมีป้ายเยอะจังเลยวะ
เอ้ยหรือมันจะใส่วะ
นี่ขนาดเราไม่ได้ใส่นะพี่เรายังขายดีเลยถ้าเราใส่นะเราก็กลัวจะขายไม่ทันนะคะมุกพรุ่งนี้ใส่มาเลยนะ
เออไอติดกระดุมเม็ดเดียวค่ะ
เออ พรุ่งนี้ใครมาโกดังนะพี่อุ้ยป้ายแก
พรุ่งนี้ ถ้าเยเลหยุดงานแปลว่า
อะไรอ้วก
เลกลัวนะ <laughs> กลัว
หยุดไม่ได้นะช่วงเนี้ย ห้ามตายห้ามลาอุ้ยตัวนี้คุมยาว
อะไรบอกว่ากลัวพี่มุกใส่มาผมหยุดก่อนแล้ว
หยุดล่วงหน้าเลย
ลาหยุดเลย
กลัวเห็นแบบ
ไม่ได้นะเล
อุ้ยป้ายห้อยอีกแล้ว
พี่คงไม่ใส่หรอกพี่ไม่มีอะไรให้ดู โอ้ยดูดิเธอ
คือน่ารักเนาะ คือน้องน่ารักจังเลยอ่ะ สีม่วงจ้วงซับก็มาว่ะ
โอ้โหแล้วมันตัวยาวตัวยาวคือผู้ใหญ่ใส่เนี่ยดูเป็นคุณ
อุ้ยทำไมป้ายห้อยเยอะจังเลยวะอะไรยีไล่ด้วยอย่า
หนูคุณนายไฮโซโบแดง ดูดิเนี่ยตัวยาวอ่ะลูกค้า สวยมากเลยนะ
ดูหรูหราหมาเห่ามากเลยเนาะ
เอาไปรีดเอาไปทำดีๆสวยเลยอ่ะ
ต้นทุนไม่กี่ตังค์นะพี่
เนี่ย เนี่ย
2,900 หาร200ตัวมันเท่าไหร่10 กว่าบาทเนาะ
ไม่ถึงหรอกมั้ง
อุ้ย H&M
10 กว่าบาทได้อยู่ตัวละ10 กว่าบาท
H&M ตัวละ10กว่าบาทพี่คือถูกมากนะคะ
เนี่ยดูดิ
เปอร์เซ็นต์เปิ้ลเสีย 10% บวกลบ
น่ารักอ่ะ นี่เป็นกระดุมนะ
มันของต้องว่า
บางตัวก็มีหมวกนะ
อุ๊ยดูดิ กระดุมน่ารักจัง
เนี่ยบางตัวก็เป็นมีหมวกแบบเนี้ย แต่เป็นไหมพรมอ่ะ
ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาขายเสื้อไหมพรมมือสองตัวละ 200ใน
เนี่ยขอบ
IG
ไอจีอ่ะ
เขาพูดเลยว่ามือสอง
ไอจีเขาขาย
เขาไลฟ์นะตัวละ200แล้วมีคน F นะ
ไอจีเขาขายแพงได้มากเลยนะ
เป็นเล่นไป
ไหมพรมคิดมากเขาขายตัวละ300กว่าบาท
พี่ดูดิ คือน่ารักปะไม่เราคือเมื่อคืนอะ <coughs> ฉันเห็นร้านหนึ่งไลฟ์ไหมพรมคิดมาตัวละ299ลูกค้าแย่งกันแบบ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหพี่แย่งกันหัวแตกอะ คนนั้นก็จะ F คนนี้ก็จะ F อะ
ฉันเห็นอยู่
ไหมพรมคิดมานี่มันเป็นอะไรแบบแรมาก มันคงต้องว่า
อืม
ฉันดูดี นี่ป้ายห้อยโอ้สีเขียวละมุนน
อุ้ยี
โอ้ยป้ายห้อยเยอะมากเลยลูกนี้ ลูกอื่นไม่รู้จะห้อยเยอะอย่างนี้หรือเปล่านะพี่ แต่ลูกนี้แบบ
เนี่ยดูดิ
หยิบมาตัวไหนก็แทบจะป้ายห้อยทุกตัวเลยดูดิ
แล้วใหม่ความใหม่นี้คือแบบดูดิ
ไม่ยีไรยัง ขอแบรนด์หน่อยดิแบรนด์อะ เออแยกแบรนด์ให้หน่อย
อืม
ให้แม่ดูหน่อยแก๊ป
ความใหม่นี้
H&M แล้วอะไรอีกวะ ซาร่า
ขอบเขิบก็มีนะลูกค้าขอบน่ารักน่ารัก
เฮ้ยคือมันเป็นรวมแฟชั่นเนาะโอ้โหแล้วดูน้องป้ายห้อยดิ ตอนแรกว่าจะให้ดูแบบแป๊บเดียวนะ คือหยิบตัวไหนมาก็สวยอะ ให้ดูทั้งกระสอบไปเลย โอ้ยแชป
mango อันนี้ mango
เอาเดี๋ยวฉันโชว์เองมา
ใช่ป่าวะเอาไม่ใช่
แชปป้ายห้อย
ฉันดูผิดฉันตาลาย I'm so sorry
3,800เออไม่ใช่
โอ้ย
2,900พอปีนี้รวยแล้ว ลูกค้า ก็เราก็มึนๆกันหน่อยพี่ช่วงนี้ทำงานเยอะนะคะ
เออ ตาลายเบอร์ <laughs> ราคา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีเหลืองมากเลยอะเอ้ยทอรี่จริงๆทำไมมีทอรี่ด้วยอ่ะ
แบรนด์ทอรี่ปะ เฮ้ย ไม่ฉันเห็นกระดุม ทอรี่คือแพงมากนะแบรนด์เนี้ย
เออเออ
ลูกค้าใช่ปะใช่ทอรี่ปะ
ใช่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 แล้วสีคือเหลืองมาก
พี่แบรนด์ทอรี่คือแพงมาก อารมณ์เหมือนโค้ช
แพงแพงแพงเสื้อเขาแพงอยู่แล้วกระเป๋าเขาก็แพง
แพง กระเป๋า
รองเท้าเขาก็แพง
กระเป๋ารองเท้าทอรี่แพงหมดนะคะ
อุ้ยแล้วกระดุมคือทอรี่อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยใครได้ลูกนี้ไปวันเนี้ยเฮงว่ะ
ลูกค้าทำบุญมาเยอะดิ
สีแดงนะเนี่ยแดงคือแบบสด เขียวเขียวเขียวพี่ชอบสีเขียวเลยเขียวไหมาให้พี่ก่อน
เขียวเหนียวซับ
คุณสีเขียวคือเขียวละมุนนะ
เขียวคือเขียวผู้ดีนะคะสีเขียวเนี่ยเขียวผู้ดีเขียวคนมีตังค์
อืม ใช่เขียวคือลืด
ไม่ใช่เขียวสกอยไม่ใช่เขียวเด็กแว้นนะคะ
แก๊ป เขียวหรูนะ แต่
เขียวแบบคนรวยอะจ้ะ
ผ้ามันดีอะพี่
ทอมมี่จ้ะ แบรนด์นี้ให้ลุ้นทุกลูกแล้วแต่ลูกออกมากออกน้อยนะคะแล้วแต่ดวงนะคะคุณพี่
นี่ล่องล่องน่ารักไหม
มีใครพูดอย่างนี้กับลูกค้าป่ะแล้วแต่ดวงนะไม่มีใครพูดนะเธอเพราะว่า
เขาต้องพูดว่า สวยสวยทุกลูกสวยมากสวยมาก
สวยมาก คือเราอะ เราพูดจากความจริงให้ลูกค้าฟังลูกค้าจะซื้อไม่ซื้ออยู่ที่ดุลพินิจ
ดุนดุนดุน
ดุลพินิจแก๊ปจ้ะเราเปิดเรียงตามลำดับลงไปเลยพี่แล้วเราจะชอบเป็นคนที่แบบให้ดูทุกตัว
เนี่ยค่ะ
ให้ลูกค้าดูทุกตัว
เนี่ยแบรนด์อะไรโมดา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  จาขอบจาขอบ
จ๋าครอบจ๋าครอบก็มาอุ้ยแต่ป้ายเยอะมากเลยเนาะเธอเนาะ
เหลืองอ่อยเลยวะ
แยกแบรนด์ก่อนฉันจะถ่ายรูปพรุ่งนี้โอ้ย
ขอบ
จ๋าอู้จ๋าอี
นั่นนะสิ
อุ้ยน่ารักดูดิ
เพลงอะไรวะ
โอ้ย อุ้ยตังใครได้เนี่ย คุณพี่พิชยา ปล่อยหลุดอะเอฟเอง H&M จ้ะ
น่ารักนะแบบเนี้ย
อันนี้มันเป็นแบบถักอะพี่มันเป็นไหมพรมแบบถักอะ
ใส่ไปทะเลไง ใส่แบบบิกินี่ข้างในอ่ะเออแล้วก็ใส่แบบ
อุ้ย sexy lady เป็นงานคลาสไซส์นะจ๊ะตัวนี้
นี่ข้างนอกอ่ะเออ
โอ้โหดูดิทำไมเกาหลี Korea จังเลยอะตัวเนี้ย
เนี่ยน่ารักมากเลยตัวนี้
มันเป็นผ้านี่เขาเรียกผ้าอะไรอะเธออย่างเงี้ย ผ้าถักเหรอ
อืมน่ารักนะ
คือแบบ ดูแพงนะ
เนี่ยถ้าใส่ข้างแบบ ใส่บิกินี่อ่ะแล้วใส่คลุมอ่ะเออ
เซ็กซี่แซ่บแซ่บ
สวยเลิศ ปีหน้าฉันค่อยใส่บิกินี่ปีนี้ฉันไม่พร้อม
ปีหน้าเราไปเที่ยวกันนะไม่ต้องเอาเบ็ดไป ให้พี่มุกลงไปจุ่มในทะเล
ปลาลอยขึ้นมาเองเลยเหรอ
ปลาตายเลย ปลาลอยตายเลยอ่ะ
ไม่ต้องตกอะไรไม่ต้องตกเดี๋ยวปลาขึ้นมาหาเอง จะใส่บิกินี่ลง
ตายไปเลยจ้ะขึ้นมาทั้งทะเล
อืม
กรมประมงนี่งงเลยนะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องเลยนะเลไม่ต้องพกเบ็ดกันไปให้มันเหนื่อย
เหยื่อไม่ต้องซื้อเปลืองตังค์นะ
เจอเดี๋ยวพี่จัดชุดใหญ่ให้เลย
ปลาตายเลย
จะกินอะไรกุ้งปลาหมึกมีทุกอย่างขึ้นมายันปลาฉลาม
ลอยแล้ว ลอยตายขึ้นมาฉลามก็ตาย
ขึ้นมายันปลาฉลามนะไอเล มาหมดนะ
ทะเลปกติก็เค็มเลย
ถ้าเจอ ถ้าเจอ
เค็มหนักกว่าเก่าอีก
ถ้าเจอใส่บิกินี่ไปทีนี่แบบ
ไม่เราก็แอบไปถ่ายรูปตรงนั้นไงโขดหินน่ะ
หุยเหมือนในคนนั้นน่ะเหรอ
ที่คนนั้นถ่ายเดี๋ยวเราพกกระดาษหนังสือพิมพ์ไปปูเหมือนเขาอะ
โอ้ ไม่ไหวว่ะ
โอนนาวี
แดดร้อนตายห่าเลย อันนี้ได้อยู่เลย ขอบขอบขอบ
นี่อันนี้ก็ขอบปะ
เดี๋ยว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 
อันนี้ก็ขอบป้าเนี้ย
ขอบจ้ะ
อหย่าง โอ้โห
อะไรอะ
แยกแบรนด์
นับเหรอ โอ้โห
โอ้ยลูกค้า
5 โมงพอดี
ป้ายอ่ะ อ๋ออยู่นี่ คุณพี่แคปหน้าจอเลยจ้ะ 2,900 บาทเท่านั้นปีที่แล้วขาย 3,900 นะพี่ปีนี้ไม่เอาเยอะนะคะให้ลูกค้าคืนกำไรนะคะ
เมื่อย
รวยรวยรวยแคปหน้าจอสั่งได้เลยจ้า